สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมทัช บอลล้มโต๊ะอีกเช่นเคย ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ใครที่เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทัช บอลล้มโต๊ะได้ทำคลิปต่อๆกันไปด้วยนะฮะ
ก่อนที่จะมาวิเคราะห์บอลในวันนี้เรามาสรุปผลบอลในคู่เมื่อคืนกันก่อนนะครับที่ทัดหยิบมาให้กับนักลงทุนทั้งหมด แปด คู่ด้วยกัน คู่ที่ หนึ่ง จะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เปิดบ้านพบเจอกับบาร์เซโลนานะครับในคู่นี้ก็มาตามนัดที่เราวิเคราะห์ไว้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็สามารถเก็บชัยชนะจากบาร์เซโลนาไปทั้งหมด สอง ประตูต่อหนึ่งก็หวานเจี๊ยบกันไปเลยนะฮะในคู่นี้ ส่วนคู่ที่ สอง จะเป็นโมนาโกเปิดบ้านพบเจอกับเลเวอร์คูเซ่นและในคู่นี้โมนาโกยังไม่มาตามนัดที่เราวิเคราะห์ในหน้าช่อง YouTube นะครับจะเป็นเลเวอร์คูเซ่นที่เก็บชัยชนะจากโมนาโกไปที่ สาม ประตูต่อสองนะฮะก็ถือว่ายังทำกำไรให้กับนักลงทุนยังไม่ได้ในคู่นี้นะครับคู่ที่ สาม จะเป็นนองเปิดบ้านพบเจอกับยูเวนตุสในคู่นี้ก็หวานเจี๊ยบกันไปอีกหนึ่งคู่ครับจะเป็นยูเวนตุสที่เก็บชัยชนะจากนองไปที่ สาม ประตูต่อศูนย์ก็หวานเจี๊ยบกันไปนะฮะคู่ที่ สี่ จะเป็นไฮโฮเฟนเปิดบ้านพบเจอกับเซบีย่านะครับในคู่นี้ก็ไม่มาตามนัดนะครับเซบีย่าก็พ่ายแพ้ให้กับไฮโฮเฟนไปที่ สอง ประตูต่อศูนย์ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะฮะส่วนคู่ที่ ห้า จะเป็นแลนเปิดบ้านพบเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับในคู่นี้ก็จะเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนที่เก็บชัยชนะจากมิเทแลนด์ไปนะฮะที่ สี่ ประตูต่อศูนย์ก็ยิงถล่มมิเทแลนด์ไปเป็นโจ๊กเลยนะครับของสปอร์ติ้งลิสบอนก็ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะฮะในคู่นี้ส่วนคู่ที่ หก จะเป็น เอ เอส โรม่าเปิดบ้านพบเจอกับเรดบูลเซาท์บวกในคู่นี้ก็กินเต็มนะครับโรม่าก็มาตามนัดที่เราวิเคราะห์ในหน้าช่อง YouTube ในเมื่อคืนนี้นะครับก็เก็บชัยชนะไปที่ สอง ประตูต่อศูนย์ก็หวานเจี๊ยบกันไปอีกหนึ่งคู่นะฮะส่วนคู่ที่ เจ็ด จะเป็นยูเนียนเบอร์ลินเปิดบ้านพบเจอกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในคู่นี้ก็ไม่ทำให้เราผิดหวังนะครับยูเนียนเบอร์ลินเจ้าบ้านก็สามารถเก็บชัยชนะจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไปที่ สาม ประตูต่อหนึ่งก็สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะฮะส่วนคู่ที่ แปด จะเป็นแลนเปิดบ้านพบเจอกับซักตาโดเนตนะครับแลนก็เก็บชัยชนะจากซักตาโดเนตไปที่ สอง ประตูต่อหนึ่งและในคู่นี้ก็ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะฮะแต่ซักตาโดเนตก็คว้าตั๋วเข้ารอบไปได้นะฮะเพราะ head to head เท่ากันครับ สาม ประตูต่อสาม ก็เลยต่อช่วงเวลาพิเศษและตัดสินด้วยการเตะจุดโทษนะฮะก็เป็นซักตาโดเนตนะครับที่เก็บชัยชนะจากจุดโทษจากแลนไปได้ก็สามารถเข้ารอบไปได้นะฮะแต่ก็ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะครับและเรามาสรุปผลประกอบการในคู่เมื่อคืนนี้กันบ้างนะที่ทัดจิบมาให้กับนักลงทุนก็เข้าไปทั้งหมด สี่ คู่พลาดไปทั้งหมด สี่ คู่ด้วยกันนะครับก็ถือว่ายังทำกำไรให้กับนักลงทุนยังไม่ค่อยได้นักเท่าไหร่นะครับก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้ทัดจะหยิบตัวไหนให้กับนักลงทุนนะฮะและนักลงทุนคนไหนหรือคนที่ผ่านเข้ามาดูที่ไม่อยากพลาดทรรศนะบอลที่ดีจากทัชบอลล้มโต๊ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทัชบอลล้มโต๊ะได้วิเคราะห์และทำคลิปต่อๆกันไปด้วยนะครับ
และเรามาดูฟุตบอลในวันนี้นะครับจะมีทั้งหมด สี่ คู่ด้วยกัน จะเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีก หนึ่ง คู่บุนเดสลีกาเยอรมัน หนึ่ง คู่ลาลิก้าสเปน หนึ่ง คู่ และลีกเอิง หนึ่ง คู่นะครับที่ทัดหยิบมาให้กับนักลงทุนมาวิเคราะห์ในหน้าช่อง YouTube ในค่ำคืนนี้ เรามาเริ่มคู่ที่ หนึ่ง กันเลยนะครับจะเป็นฟูแล่มที่เปิดบ้านพบเจอกับวูฟแฮมตันส่วนคู่ที่ สอง จะเป็นไมซ์ศูนย์ห้าเปิดบ้านพบเจอกับกันบักนะฮะคู่ที่ สาม จะเป็นเอลเชเปิดบ้านพบเจอกับเรอัลเบติสส่วนคู่ที่ สี่ คู่สุดท้ายของรายการในค่ำคืนนี้นะฮะจะเป็นลิวที่เปิดบ้านพบเจอกับแบดนะครับก็ต้องมาลุ้นว่าในค่ำคืนนี้ทัดจะหยิบให้กับนักลงทุนตัวไหนกันบ้างนะฮะและเรามาเริ่มวิเคราะห์ในคู่ที่ หนึ่ง กันเลยนะครับจะเป็นฟูแล่มที่อยู่อันดับ หก ของตารางเปิดบ้านพบเจอกับวูฟแฮมตันที่อยู่อันดับ สิบห้า ของตารางมีคะแนนทั้งหมด ยี่สิบสาม แต้มแข่งไปทั้งหมด ยี่สิบสาม นัดชนะ หก เสมอ ห้า แพ้ สิบสอง ก็ต้องมาลุ้นว่าในค่ำคืนนี้วูฟแฮมตันจะมีความพร้อมเพียงเท่าไหร่นะครับที่จะสามารถเก็บ สาม แต้มนอกบ้านตัวเองได้ส่วนฟูแล่มที่อยู่อันดับ หก ของตารางนะครับมีคะแนนทั้งหมด สามสิบแปด แต้มแข่งไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ ห้า แพ้ แปด ก็ต้องมาลุ้นว่าในค่ำคืนนี้ฟูแล่มจะสามารถเก็บ สาม แต้มในบ้านตัวเองได้หรือไม่ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับทีมเจ้าบ้านนะครับและต่อมาเรามาดูสถิติในการพบเจอกันของทั้งสองทีมใน ห้า นัดล่าสุดกันบ้างจะเป็นฟูแล่มที่เก็บชัยชนะไปทั้งหมด สาม ครั้งเสมอกันที่ สอง ครั้งและส่วนแฮนดิแคปทำกำไรนะครับยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้มากเท่าไหร่ทำกำไรให้กับนักลงทุนไปเพียงแค่ หนึ่ง นัดนะครับจาก ห้า นัดล่าสุดก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้ทีมต่อจะสามารถเก็บชัยชนะและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่และต่อมาเรามาดู ห้า นัดล่าสุดของฟูแล่มในลีกกันบ้างนะครับเก็บชัยชนะไปทั้งหมด สอง ครั้งแพ้ สอง ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้งก็ยังถือว่าใน ห้า นัดล่าสุดของพวกเขาก็ยังทำผลงานได้ดีนะครับในช่วงหลังๆของฟูแล่มก็ต้องมาลุ้นว่าในค่ำคืนนี้ฟูแล่มจะสามารถเก็บชัยชนะและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ส่วนแฮนดิแคปทำกำไรของฟูแล่มนะครับก็ถือว่าเด็ดพอสมควรนะครับก็ทำกำไรให้กับนักลงทุนไปทั้งหมด สี่ นัดด้วยกันแพ้เพียงแค่นัดเดียวนะครับที่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้ฟูแล่มเจ้าบ้านจะสามารถเก็บ สาม แต้มในบ้านตัวเองได้หรือไม่นะฮะและต่อมาเรามาดู ห้า นัดล่าสุดในลีกของวูฟแฮมตันกันบ้างนะฮะใน ห้า นัดล่าสุดของพวกเขาก็เก็บชัยชนะไปทั้งหมด สาม นัดด้วยกันแพ้ไปที่ สอง นัดนะฮะก็ยังถือว่าใน ห้า นัดล่าสุดของพวกเขายังทำผลงานได้ดีและเป็นที่จับตามองว่าในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บ สาม แต้มนอกบ้านตัวเองได้หรือไม่ส่วนแฮนดิแคปทำกำไรของวูฟแฮมตันนะครับก็ทำกำไรให้กับนักลงทุนไปทั้งหมด สาม นัดด้วยกันพลาดไปเพียงแค่ สอง นัดเท่านั้นนะครับที่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้วูฟแฮมตันจะสามารถเก็บชัยชนะและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่และต่อมาเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของฟูแล่มกันบ้างนะฮะจะใช้คอโดวาลิสนะครับเป็นหน้าเป้าที่จะลาดตะข่ายให้กับฟูแล่มในค่ำคืนนี้ส่วนผู้เล่นกองกลางจะใช้วิลเลียน เปเรล่า วิลสัน พาลีน่า และลีดนะครับเป็น ห้า ตัวกองกลางที่จะขับเคลื่อนเกมและสร้างสรรค์โอกาสเกมให้กับเพื่อนร่วมทีมในค่ำคืนนี้ ส่วนผู้เล่นกองหลังของฟูแล่มนะครับก็จะใช้โรเบิร์ตสัน เลียม ดีออฟ เตเต้นะครับเป็น สี่ ตัวแนวรับของฟูแล่มในค่ำคืนนี้ และผู้รักษาประตูก็จะใช้เรโนนะฮะเป็นผู้รักษาประตูเฝ้าเสา และเรามาดูผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของฟูแล่มกันบ้างนะจะมีทั้งหมด สอง ตัวด้วยกัน ที่ยังไม่สามารถลงเล่นในสนามในค่ำคืนนี้ได้ ส่วนระบบแผนการเล่นของฟูแล่มนะครับจะใช้แผนระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง มาลุ้นเชียร์ว่าฟูแล่มในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บชัยชนะในบ้านตัวเองได้หรือไม่ ต่อมาเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของวูฟแฮมตันกันบ้างนะฮะจะใช้มาเทออูดคุนย่านะครับเป็นหน้าเป้าที่จะล่าตะข่ายให้กับวูฟแฮมตันในค่ำคืนนี้ส่วนผู้เล่นกองกลางก็จะใช้เอนเนส มูตินโย ซาลาเบีย เนเวตและลีมิน่านะครับเป็น ห้า ตัวกองกลางที่จะขับเคลื่อนเกมและสร้างสรรค์โอกาสเกมให้กับเพื่อนร่วมทีมนะฮะส่วนผู้เล่นส่วนผู้เล่นกองหลังจะใช้เอนเทอร์นารีคินแมน ดอสัน และเซเมโดนะครับเป็น สี่ ตัวแนวรับของวูฟแฮมตันในค่ำคืนนี้ ส่วนผู้รักษาประตูจะใช้ชานะครับเป็นผู้รักษาประตูที่จะเฝ้าเสาในค่ำคืนนี้ และต่อมาเรามาดูผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของวูฟแฮมตันกันบ้างนะฮะจะมีทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันที่ยังไม่สามารถลงเล่นในสนามในค่ำคืนนี้ได้ ส่วนระบบแผนการเล่นของวูฟแฮมตันนะครับจะใช้แผนระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่จะลงเล่นในสนามในค่ำคืนนี้ ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้วูฟแฮมตันจะมีความพร้อมเพียงเท่าไหร่นะครับที่จะไปเก็บ สาม แต้มนอกบ้านจากฟูแล่มได้ และต่อมาเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันบ้างนะฮะจะเป็นฟูแล่มที่ต่อให้กับวูฟแฮมตันที่ราคาปอปอราคาสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดสองห้า หรือ สอง ลูกควบครึ่ง และเรทราคาในคู่นี้ทัดคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มนะครับที่จะดูดีกว่าวูฟแฮมตันอย่างแน่นอนในณช่วงเวลานี้ และเรทราคาในคู่นี้ทัดขอเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างฟูแล่มนะครับในคู่ที่ หนึ่ง ของรายการในค่ำคืนนี้ ส่วนคู่ที่ สอง จะเป็นไม้ศูนย์ห้าที่เปิดบ้านพบเจอกับกันบักที่อยู่อันดับ แปด ของตาราง มีคะแนนทั้งหมด ยี่สิบเก้า แต้มแข่งไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด นัด ชนะ แปด เสมอ ห้า แพ้ แปด ก็ต้องมาลุ้นว่าในค่ำคืนนี้กันบักจะสามารถเก็บ สาม แต้มได้หรือไม่ ส่วนไม้ศูนย์ห้าที่อยู่อันดับ เก้า ของตารางนะครับมีคะแนนทั้งหมด ยี่สิบเก้า แต้ม แข่งไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ แปด เสมอ ห้า แพ้ แปด ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้ไม้ศูนย์ห้าจะสามารถเก็บ สาม แต้มในบ้านตัวเองได้หรือไม่ ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะฮะในค่ำคืนนี้ และเรามาดูสถิติในการพบเจอกันของทั้งสองทีมใน ห้า นัดล่าสุดกันบ้าง จะเป็นไม้ศูนย์ห้าที่เก็บชัยชนะไปทั้งหมด สอง นัดด้วยกัน แล้วก็กันบักเก็บชัยชนะไปทั้งหมด หนึ่ง ครั้งนะครับ เสมอกันที่ สอง ครั้ง ก็ยังถือว่าใน ห้า นัดล่าสุดของพวกเขาเจอกันทีไรก็สูสีคู่ขี้กันนะครับ ยังกินกันยังไม่ลง ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้เก็บชัยชนะได้ ส่วนแฮนดี้แคปทำกำไรให้กับนักลงทุนนะครับ ทีมต่อยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้มากเท่าไหร่นะครับทำกำไรให้กับนักลงทุนไปเพียงแค่หนึ่งนัดเท่านั้น ต้องมาลุ้นว่าทีมต่อจะสามารถเก็บชัยชนะและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ ต่อมาเรามาดู ห้า นัดล่าสุดของไมซ์ศูนย์ห้ากันบ้างนะฮะใน ห้า นัดล่าสุดของพวกเขาก็จัดว่าเด็ดพอสมควรนะครับเก็บชัยชนะจากเลเวอร์คูเซ่นไปที่ สามประตูต่อสอง ในนัดล่าสุดนะฮะก็ถือว่าเอาเรื่องนะครับส่วน ห้า นัดล่าสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด สาม นัดด้วยกันแพ้ไปที่ สอง นัดนะครับก็ยังถือว่าใน ห้า นัดล่าสุดของพวกเขายังทำผลงานได้ดีและเป็นที่จับตามองว่าในค่ำคืนนี้ไมซ์ศูนย์ห้าจะสามารถเก็บ สาม แต้มในบ้านตัวเองได้หรือไม่ส่วนแฮนดี้แคปทำกำไรของไมซ์ศูนย์ห้านะครับก็สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนไปทั้งหมด สาม นัดด้วยกันพลาดไปเพียงแค่ สอง นัดเท่านั้นนะครับที่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้ไมซ์ศูนย์ห้าจะสามารถเก็บชัยชนะในบ้านตัวเองได้หรือไม่นะฮะและต่อมาเรามาดู ห้า นัดล่าสุดในลีกของกันบักกันบ้างนะครับใน ห้า นัดล่าสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด สอง นัดด้วยกันแพ้ไปที่ สอง นัดเสมอ หนึ่ง นัดก็ยังถือว่าใน ห้า นัดล่าสุดของพวกเขายังทำผลงานยังไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่นะฮะต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้กันบักจะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรที่จะไปสามารถเก็บชัยชนะจากไม้ศูนย์ห้าในบ้านได้และส่วนแฮนดิแคปทำกำไรของกันบักนะครับก็สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนไปทั้งหมด สอง นัดด้วยกันพลาดไปเพียงแค่ สาม นัดเท่านั้นนะครับที่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้กันบักจะสามารถเก็บ สาม แต้มนอกบ้านตัวเองได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะฮะและเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของไม้ศูนย์ห้ากันบ้างนะครับจะใช้ลูโดวิดอาจอกลีและโอซินิโวนะครับเป็น สาม แนวหน้าที่จะล่าตะข่ายให้กับไม้ศูนย์ห้าในค่ำคืนนี้ส่วนผู้เล่นบาดเจ็บของไม้นะฮะก็ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บนะครับที่ยังไม่สามารถลงเล่นได้และระบบแผนการเล่นของไม้ในค่ำคืนนี้ก็จะใช้แผนระบบการเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้ไม้ศูนย์ห้าจะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่นะฮะและต่อมาเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของกันบักกันบ้างนะครับจะใช้มาคัดทัมนะครับเป็นหน้าเป้าที่จะล่าตะข่ายให้กับกันบักในค่ำคืนนี้ส่วนผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของกันบักนะครับก็จะมีทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันที่ยังไม่สามารถลงเล่นในสนามในค่ำคืนนี้ได้นะฮะก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้กันบักจะสามารถเก็บ สาม แต้มนอกบ้านตัวเองได้หรือไม่ส่วนระบบแผนการเล่นของกันบักในค่ำคืนนี้นะครับก็จะใช้แผนระบบการเล่น สี่ ห้า หนึ่ง ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะฮะว่ากันบักจะมีแท็กติกอะไรนะครับที่จะไปสามารถเก็บชัยชนะจากไม้ศูนย์ห้านอกบ้านได้และเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันบ้างนะฮะจะเป็นไม้ศูนย์ห้าที่ต่อให้กับกันบักที่ ศูนย์จุดห้า หรือครึ่งลูกราคาสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า หรือ สอง ลูกครึ่งควบสามนะครับและเรทราคาในคู่นี้ทัดคิดว่าน่าจะเป็นกันบักที่จะดูดีกว่าไม้ศูนย์ห้าอย่างแน่นอนนะฮะหรือไม่ก็อาจจะชนะแฮนดิแคปที่ไม้ศูนย์ห้าต่อให้กับกันบักนะฮะและเรทราคาในคู่นี้ทัดขอเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างกันบักนะฮะในคู่ที่สองของรายการในค่ำคืนนี้ส่วนคู่ที่สามจะเป็นฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะฮะจะเป็นเอลเชที่เปิดบ้านพบเจอกับเรอัลเบติสที่อยู่อันดับห้าของตารางมีคะแนนทั้งหมด สามสิบเจ็ด แต้มแข่งไปทั้งหมด ยี่สิบสอง นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ สี่ แพ้ เจ็ด ส่วนเอลเช่ที่อยู่อันดับ ยี่สิบ ของตารางมีคะแนนทั้งหมด เก้า แต้มแข่งไปทั้งหมด ยี่สิบสอง นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ หก แพ้ สิบห้า นะครับ ก็ต้องมาลุ้นว่าในค่ำคืนนี้เอลเช่จะสามารถเก็บ สาม แต้มในบ้านตัวเองได้หรือไม่ และเรามาดูสถิติในการพบเจอกันของทั้งสองทีมใน ห้า นัดล่าสุดกันบ้างนะฮะ จะเป็นเรอัลเบติสที่เก็บชัยชนะไปทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกัน แล้วก็เอลเช่เก็บชัยชนะไปทั้งหมด หนึ่ง ครั้ง เสมอกันที่ หนึ่ง ครั้งนะฮะ ก็ถือว่าใน ห้า นัดล่าสุดของพวกเขาเจอกันทีไรก็จะเป็นเรอัลเบติสที่ดูดีกว่าเอลเช่อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนแฮนดี้แคปทำกำไรให้กับนักลงทุนนะครับ ทีมต่อยังทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ทำกำไรให้กับนักลงทุนไปทั้งหมด สาม นัดด้วยกัน พลาดไปเพียงแค่ สอง นัดเท่านั้นนะครับ ที่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ ก็ต้องมาลุ้นว่าในค่ำคืนนี้ทีมต่อจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ ต่อมาเรามาดู ห้า นัดล่าสุดของเอลเช่กันบ้างนะฮะ ใน ห้า นัดล่าสุดของพวกเขาก็เก็บชัยชนะไปทั้งหมด หนึ่ง ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง แพ้ไปที่ สาม ครั้งนะครับ ก็ยังถือว่าใน ห้า นัดล่าสุดของเอลเช่นะครับ ยังทำผลงานยังไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่ ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้จะมีแท็กติกอะไรนะครับ ที่จะเก็บ สาม แต้มในบ้านตัวเองได้ ส่วนแฮนดี้แคปทำกำไรของเอลเช่นะครับ ก็ทำกำไรให้กับนักลงทุนไปทั้งหมด สอง นัดด้วยกัน พลาดไปเพียงแค่ สาม นัดเท่านั้นนะครับ ที่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้เอลเช่จะสามารถเก็บชัยชนะและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่นะฮะต่อมาเรามาดู ห้า นัดล่าสุดของเรอัลเบติสกันบ้างนะครับ ใน ห้า นัดล่าสุดของพวกเขาก็จัดว่าเด็ดพอสมควรนะครับ ในนัดหลังๆของเรอัลเบติส ใน ห้า นัดล่าสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด สอง ครั้ง แพ้ไปที่ สอง ครั้งนะครับ ก็ถือว่าใน ห้า นัดล่าสุดของพวกเขาน่าเป็นที่จับตามองว่าในค่ำคืนนี้เรอัลเบติสจะสามารถเก็บ สาม แต้มนอกบ้านได้หรือไม่ ส่วนแฮนดี้แคปทำกำไรให้กับนักลงทุนนะฮะ ก็ทำกำไรให้กับนักลงทุนไปทั้งหมด สาม นัดด้วยกันพลาดไปเพียงแค่ สอง นัดเท่านั้นนะครับ ที่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้เรอัลเบติสจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ ต่อมาเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของเอลเช่กันบ้างนะฮะ จะใช้ปอน บอย และก็ชาเวฟนะครับ เป็น สาม แนวหน้าที่จะล่าตะข่ายให้กับเอลเช่ในค่ำคืนนี้ และเรามาดูผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของเอลเช่กันบ้างนะครับ จะมีทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันที่ยังไม่สามารถลงเล่นในสนามในค่ำคืนนี้ได้ และระบบแผนการเล่นของเอลเช่ในค่ำคืนนี้นะครับ จะใช้แผนระบบการเล่น สาม สี่ สาม ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้เอลเช่จะมีความพร้อมเพียงเท่าไหร่นะครับ ที่จะเก็บ สาม แต้มในบ้านตัวเองได้ ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะฮะ และต่อมาเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของเรอัลเบติสกันบ้างนะครับ จะใช้นาบินเฟคีนะฮะที่จะเป็นหน้าเป้าที่จะล่าตะข่ายให้กับเรอัลเบติสในค่ำคืนนี้ส่วนผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของเรอัลเบติสในค่ำคืนนี้ก็จะมีทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน ที่ยังไม่สามารถลงเล่นในสนามในค่ำคืนนี้ได้ ส่วนระบบแผนการเล่นของเรอัลเบติสในค่ำคืนนี้จะใช้แผนระบบการเล่น ส สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้เรอัลเบติสจะสามารถเก็บชัยชนะนอกบ้านได้หรือไม่ และเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันบ้างนะฮะจะเป็นเรอัลเบติสที่ต่อให้กับเอลเช่ที่ ศูนย์จุดห้า หรือครึ่งลูก ราคาสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดสองห้า หรือ สอง ลูกควบครึ่งนะครับและเรทราคาในคู่นี้ทัดคิดว่าน่าจะเป็นเรอัลเบติสที่จะดูดีกว่าเอลเช่อย่างแน่นอนนะครับและในคู่นี้ทัดขอเชียร์ให้ไปที่ทีมเยือนอย่างเรอัลเบติสนะฮะในคู่ที่สามของรายการในค่ำคืนนี้ ส่วนคู่ที่สี่จะเป็นคู่สุดท้ายของรายการในค่ำคืนนี้นะฮะจะเป็นฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส จะเป็นการเปิดบ้านของลิวที่อยู่อันดับหกของตารางเปิดบ้านพบเจอกับแบทที่อยู่อันดับสิบหกของตารางมีคะแนนทั้งหมด ยี่สิบ แต้มแข่งไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัดชนะ สี่ เสมอ แปด แพ้ สิบสอง ส่วนลิวที่อยู่อันดับหกของตารางนะครับก็มีคะแนนทั้งหมด สี่สิบเอ็ด แต้มแข่งไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัดชนะ สิบสอง เสมอ ห้า แพ้ เจ็ด ก็ต้องมาลุ้นว่าในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้เก็บชัยชนะได้นะฮะและต่อมาเรามาดูสถิติในการพบเจอกันของทั้งสองทีมในห้านัดล่าสุดกันบ้างนะฮะจะเป็นแบทที่เก็บชัยชนะไปทั้งหมดสองครั้งเสมอกันที่สามครั้งนะครับก็ต้องมาลุ้นว่าในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้เก็บชัยชนะได้ส่วนแฮนดิแคปทำกำไรทีมต่อยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะฮะก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้ทีมต่อจะเก็บชัยชนะและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ต่อมาเรามาดูห้านัดล่าสุดในลีกของลิวกันบ้างนะฮะในห้านัดล่าสุดของพวกเขาก็เก็บชัยชนะไปทั้งหมดสองนัดด้วยกันเสมอที่หนึ่งนัดแพ้สองนัดนะฮะก็ยังถือว่าในห้านัดล่าสุดของพวกเขายังทำผลงานได้ดีและเป็นที่จับตามองว่าในค่ำคืนนี้ลิวจะสามารถเก็บสามแต้มในบ้านตัวเองได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะฮะส่วนแฮนดี้แคปทำกำไรของลิวนะครับก็ทำกำไรให้กับนักลงทุนไปทั้งหมดสองนัดด้วยกันพลาดไปเพียงแค่สามนัดเท่านั้นนะครับที่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะฮะว่าในค่ำคืนนี้จะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ต่อมาเรามาดูห้านัดล่าสุดในลีกของแบทกันบ้างนะฮะในห้านัดล่าสุดของพวกเขาก็เก็บชัยชนะไปทั้งหมดหนึ่งครั้งเสมอสองครั้งแพ้สองครั้งก็ยังถือว่าในห้านัดล่าสุดของพวกเขายังทำผลงานยังไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บสามแต้มนอกบ้านตัวเองได้หรือไม่นะฮะส่วนแฮนดี้แคปทำกำไรของแบทนะครับก็ถือว่าเด็ดพอสมควรนะครับก็ทำกำไรให้กับนักลงทุนไปทั้งหมดสามนัดด้วยกันพลาดไปเพียงแค่สองนัดเท่านั้นนะฮะที่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้แบทจะสามารถเก็บชัยชนะและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่และต่อมาเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของลิวกันบ้างนะครับจะใช้โจนาธานเดวิดนะครับเป็นหน้าเป้าที่จะล่าตะข่ายให้กับลิวในค่ำคืนนี้ส่วนผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของลิวในค่ำคืนนี้นะครับจะมีทั้งหมดสามตัวด้วยกันที่ยังไม่สามารถลงเล่นในสนามในค่ำคืนนี้ได้และระบบแผนการเล่นของลิวในค่ำคืนนี้นะฮะจะใช้แผนระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็ต้องมาลุ้นว่าในค่ำคืนนี้ลิวจะมีความพร้อมจะเก็บสามแต้มในบ้านตัวเองได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะฮะต่อมาเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของแบทกันบ้างนะครับก็จะใช้ลีดูลอนเอลและคาสติโต้นะครับเป็นสามแนวหน้าที่จะลาดตะข่ายให้กับแบทในค่ำคืนนี้ส่วนผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของแบทในค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดสองตัวด้วยกันที่ยังไม่สามารถลงเล่นในสนามในค่ำคืนนี้ได้นะฮะ ส่วนระบบแผนการเล่นของแบทในค่ำคืนนี้ก็จะใช้แผนระบบการเล่น สี่ สาม สาม ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้แบทจะสามารถเก็บสามแต้มนอกบ้านตัวเองได้หรือไม่นะฮะและต่อมาเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันบ้างนะฮะจะเป็นริวที่ต่อให้กับแบทที่ หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่ง ลูกครึ่งนะฮะราคาสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า หรือ สอง ลูกควบครึ่งสามนะครับและเรทราคาในคู่นี้ทัดคิดว่าน่าจะเป็นแบทที่จะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะฮะคิดว่าแบทน่าจะไม่แพ้ริว สองศูนย์ อย่างแน่นอนและเรทราคาในคู่นี้ทัดขอเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างแบทนะครับในคู่ที่สี่ของรายการในค่ำคืนนี้และนักลงทุนคนไหนหรือคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปทัดบอลล้มโต๊ะในค่ำคืนนี้นะครับคิดว่ามีประโยชน์และนำไปต่อยอดได้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทัดบอลล้มโต๊ะได้ทำคลิปต่อๆกันไปด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ทัดขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับขอบคุณครับ